ลุย
มาไป
วะอะไรมัน
เลย ไปได้เฉย
เฮ้ย เฮียไม่ทัน ถีบไม่เบ็ด
สวย เซ็ต
เฮ้ยโอ้โหแค่นี้
โอ้ยส่งสั้นจังอะ
เฮ้ยโอ้เบล ส่งให้ต่อ
เอาพลาด เฮ้ย
โอ้โหเสียบ what the fuck เลยเอา
อ้า
โอ้ยเสียบวิ่ง
ว อ้าว
เบนขับเลยเบนรีบขับเลยเบน
เขาจับบอลได้
วิ่งบูทมาครับจังหวะนี้ เสียบโอ้โหมันหลอ้ก
โอ
มันยิงไปไหนอ
เกือ๋บ
อมือใหม่เหมือนกันด้วย <laughs> ดีชอบอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห เฮ้ยเบ็ดโอ้ยผมผิดไปละ
โอ้ ไอ้งัดบอลนั้นกดเลยกด Q
สี่
อ๋อ C Q นี่โฟกัสโอเค
คิวโดดด้วยใช่ไหม
เออ Q โดด
เอาส่งโอ้โห
เอ้าเหลง นี่ เฮ้ย
โอ้ยไม่เข้าไอ้เหี้ยจนเสา สาชิบ
มันกดเตะยังไงวะตอนเป็นจับบอล
เฮ้ย
ฮะ
ว้า
เดี๋ยว โอ้ยมันลงคาตีนเลยเหี้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ง
คนโกง
เลยนอกเขตโทษด้วยโกงใช่ไหม
คนโกงอย่างงี้ เสียบแม่ง หีแต่ลง
ว้า
ไม่ต้องเข้ามาแล้ว ตัวนั้นดีมาก
ใจเย็นใจเย็น reset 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 ไอ้
ผู้หญิงไม่มีการ มาแตะตัวเนี้ย ตบ
หลุดแล้วหนึ่ง
ส่งมาโอ้ส่งไกลเกิน
<laughs> มัน ยิงเลยดีกว่า
ไม่ได้ส่ง โอ้
เอา
ส่งไปไหน
เฮ้ยยี่กดวิดหน้ามันหันผิดทาง The fuck โอ้โหชิบหายแล้ว
ร้อย
ชิบหายแล
เรียบร้อย้
ว
เรียบร้อย
ยิงโอ้ยอ้าว
เฮ้ยไม่เข้า ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
หลบหลบ โอ้ยนี่เตะอัดละมา
อืม
นี่หลบนี่
นี่เฮ้ย
ไปแล้ว
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไป มาเวทมา
เฮ้ย โอ้
โอ้ย
โอ้ยส่งก่อนไอ้เหี้ย
ย
โอ้ my god
เบ็ดไป
เวทมาส่งกลางเฮ้ยส่งนี้ดิ
ไอ้เหี้ยมึงส่งทำไมทางนั้นเล่า ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรของแม่งวะไอ้เหี้ย
What the fuck
หน้ากูก็หันไปหามึงอยู่
เตะเบาๆโอ้
เฮ้ย ไปเลยเว้ยไปเองเว้ย
เอาอย่างนี้ เจอหลอก
โอ้โห
ลงลง
ไม่กินเลยต้องกดชิปสองครั้งไอ้เหี้ย
เล่นตามระบบเขาเลย ออกไปไหมออกไปไหมเป็นโกยเป็นโกย
เอากันเหรอ
เออ
โอเคโอเค
เฮ้ย
เอาไปไหนละบอล
ไป เป็นโกสนุก
วัดมีตัวเสียบกลับมาอยู่โอ้ยเหี้ยไม่จาก เสียบแม่ง
สวย
เดี๋ยววะ ไม่เอาวะ
เฮ้ย
มันได้โอ้โดนเสียบ
เว้ยเอ้ย ทำไมต้องมาชิปกับ control วะไอ้เหี้ย
โดนเสียบล่วงเลย หนีเอ้ยยิบหายแล้วโอ้มี
เฮ้ยโอ้โห ได้
เสียบบล็อกไปก่อนโอ้มันเสียบซ้ำ เอ้ย
เบ็ดไป
กดอะไรว่าส่งยาว
เอฟ
เอฟเปิดบอลน่ะเปิดแบบโด่งอ่ะ
โอ้ไม่ถึง
โอ้ยเชี่ย
เปิดมา
โอ้ยเชี่ยมันกระแทกกู ไอ้เหี้ยสไลด์มาอะไรมาทางนี้
แตะหลบไปเฮ้ย
เอาสวย
เอาส่งเรียบร้อยส่งนี้
แต่ไปเอ้าทำไมไปทางโน้น
What the fuck เอ้ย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 ไปไหนไปไหน
เฮ้ยบอล ไหน
โอ้ยเดี๋ยวเสียบไป เสียบอัดมุมเลย
แม่งกดสปินสองทีแม่งบอลไม่ตามมาด้วย
โอ้เดี๋ยวเสียบเยอะ เออดีมาก ไม่โดน
สวย
เสียบแม่งเลย เสียบคู่
โอ้ยเหนื่อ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 ย
เฮ้ย
โอ้โหเอ้าเข้ามือได้ไง งงเลยเอ้าหลุดบอลหลุด
เซฟ ไปแล้วไปแล้ว เอาบอล
เลยไปเลยไปเลย
เอาบอลหลุดบอลหลุด
เฮ้ย
นี่ เบสออกมาแล้วติเออ
ไม่เหมือนกดชิปสองที
เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
จับแล้ว What the fuck นี่บล็อกไว้
โอ้ย
เกือบไปบล็อกไว้ บอลหลุดบอลหลุด
อ้าวไม่ไปทางนั้นหรือ
เบสส่งหน้ามาส่งหน้าเลย
กดเอฟเปิดบอลเลย
เยี่ยมเลยบอล เยี่ยมยิงแม่งเลยเยี่ย
โอ้โห
ใส่ก้อย เออเตะ เยี่ยโอ้โหเราเสียโอ้โหมันหนักเลย ยิงโอ้โหเสียบได้ไงวะ
หัวรับได้
เฮ้ยโอ้โหลง
เฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย
เอา
ครอบตัวมันพอดีเลย
ส่งแม่นจังวะ
คือแม่งโดน
มันต้องกดอะไรต้องกดคิวผ่านเลย
ครอบตัวพอดี
มันก็ผ่านตัวไปเลยเมื่อกี้นะ
เข้าใจไหม
ใช่ ไปเป็นโกยไปเลี้ยงไป
โอ้ยเหี้ยเลย
ย้อนหลัง
อยู่หลังเองอยู่หลังเอง
ยิงดิอีดอก
โอ
โอ้โหเอ้ยมันเซฟได้ไง
้
เฮ้ยถ้าบอลเข้าไปในโกแล้วไอ้สัตว์
เออโกงเวเด้อ
เฮ้
เฮ้ยมันโกงกูละเอ้ย
ย
มันดีกว่ามันโอ้โหยิง้
โอ แม่งเอ้ยออกมาไม่ทัน
โกเป็นแห่ อย่าเอาความเคยชินล็อกเก็ตลีกมาเล่นดิ ต้องมีโกคนนึง
ไม่คิดว่าถึงก่อนไงไม่ถึง
โอ้โหมันยิงได้ไงวะยิงมุมแคบอย่างนี้ ไป
ทำไมมันส่งไปทางนั้นเราโอ้ยหงุดหงิดเว้ย
เออ
ผลักกันเป็นโก
เอ้ามาแล้วคุณใหญ่
เอาลง เรียบร้อยเฮ้ย
ยิงเออ นี่
วิ่งผ่านบอลน่ะ
นี่
วิ่งผ่านบอลแม่งมันไม่จับบอลให้นะ คือไม่ต้องอี
ต้อง แตะ
ต้อง tackle ต้อง tackle
โอ้โหเสียบไม่ทัน โดดนี่
อุ้ย
ชกบอล
เฮ้ยกระเชาะอะกระเชาะ สวย
โอ้เดี๋ยวเสีย
โอ้ย
แรงวิ่งอะเฮ้ยมันส่งกลับหลังนี้ได้ไง
นี่เปิดเข้าตัว
เยสสเปคบาร์หลบว่ะ
ตรงตัวเฮ้ยเด็กบาทอะไรชิปสองที วัด มากลาง วัด
สวย ได้อยู่ได้อยู่ลงอยู่ลงอยู่
เฮียเสียบมันไกลได้อีก นี่ได้ลบแต่ลบไอ้เบ็ดอยู่ไหน
เฮ้ย
หนาวเข้ากดต่อยได้ป่าว
เยอะ
เสียบกู
ไอ้ตัว
ไม่โดนเต็มๆไอ้เหี้ย
เสียบ เสียบไปแล้วโอเค
เอ้ย
ปีกซ้ายเบ็ด
เอ้ย
วัด
แล้วมันวิ่งช้าจังเรา
โกมา ตรงนั้นแหละ
ส่งขึ้นหลังได้
โอ้โหเดี๋ยวเสียบ โอ้ ไม่ทัน โอ้โห ยิงแล้วนี
อุ้ย่
โดนคานว่ะ
ชนคาน
อืม ยังไงยังไง มาแล้วเบสมาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าแย่งกันเล่นอย่าแย่งกันเล่นใจเย็น โอ้ยโอ้ยเบสส่งสั้นส่งสั้นโอ้โหแต่หลอกได้อยู่โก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 เดี๋ยวกูเองก็ได้
หลังเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเคอ่ะ
อยู่มาอยู่มา
ตามกูเอง
เฮ้ยมันส่งกลับหลังวะ
วัดไอ้ยิง ไป
ส่งกลับหลังวะ
นู่นบิวเบส What the fuck
โอ้ย
ไปนู่นเลยหน้า พักอกยิง
โอ้ ยิง
โอ้โห
ไอ้ฉิง
ตกตัวไป
จิ๋มแล้วไม่มีโกไม่มีโกไม่มีโก
ดิ
ไปโอ้โหติดได้อยู่ วิ่งไปโกกัน
เบส
โอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วไอ้บิวบิวบิว
งามไส้ หมดเลง
โอ้ ยแม่งโดดไม่ได้
เดิน ไม่โดนบอลนิดนึงเลย
ถ้าโดดมันต้องกดคิว
วิ่งซิกแซก
ไม่โดนบอลนิดนึงเลยมันไม่จับบอลให้เลย
โอ้ไปถึง ไม่มีโก
เว้ย
ไหน
เล่นยากเลย
เออ สไลด์มัน
เอ้ย โอ้เป็นเบาจังแล้ว
ไม่ได้เลย อยู่เฉยเลย เออเออเอา what the fuck โอ้โหเสียบล่วงเลย เสียบบ้างดิเฮ้ย
หลังมาหลังมาหลังโล่งหลังโล่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิบหายแล้ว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 
หลังโล่งเดี๋ยวเสียบเลย เรียบร้อย
มันต้องวิ่งไปเก็บบอลเลย
มีโคตรช้าเลย
แรงหมดเลย
โอ้ บัก
เฮ้ย
อะไรอะไรวะเนี่ย โอ้โหแรง
โอ้เราไปผ่านตัวไปกันแล้ว
ทำไมไม่
โอ้ยิง
เฮ้ย
หลับได้ดี
สวย
โอ้คนแรงเกินเบ็ดสามที
เฮ้
นี่โอ้
โอ
ยกูเท่
ยถ้าเข้านะมึง
้ย
เข้านะมึง มันฉลับโดนนี่เนี่ยแหละ
เฮ้ยสวย ทำไมไปทางนู้นวะ
เยอะ เอว
เออ
เอฟข้ามมาเลย
เออ
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้ว
ยิงต่อดิอีดอกยิง
นี่ บอลมันพันเท้าไอ้
ถ้าเลี้ยงเข้ากูได้มันน่าจะได้อยู่นะ
ได้ นี่ ยิงก่อนหนึ่งทีเพื่อหลอก
วู้ กด F โยนก็ได้โยน
ไป เม็ด นี่ข้างชิงอ้าว
เฮ้ยไปไง
ไอ้ไม่เสียไม่โดน
What the fuck มาแล้ว นี่
เฮ้ยสวย
ไป บิวพอใหญ่วิ่งน้อย เอาไงเบ็ด นี่หลอกเอา
โอ้แม่งมาไซส์สไลด์ได้ยังไงวะ
ต่อยกูอะไรนี้
What the fuck ไกลเลยเยอะไม่ทันเดี๋ยวเป็นไร เอา what do you
อ้าวบอลหลุดทีมเฉย
ใหม่แล้ว
โอ้ย
เย้ ไป โอ้โหเอา32เฮ้ยมันเอา33อย่าให้มีครั้งนี้โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย ยิงแม่ง
นอนลบได้อยู่ได้อยู่
หมดแล้ว
เม็ดไป ซ้าย
สุดท้าย
อีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ทัน มันจับบอลได้
เออ เออเหนื่อย ขำจนเหนื่อย อ๋อ
เกมสีเขียวทีมเราเอ้ย ไม่มีผู้หญิงด้วยวะเวท ผู้หญิงลงแข่ง
แล้วมึงปาไปไหนเนี่ย
เอ้าไม่ได้บอลเฉย
นี่โอ้ย
เฮ้ย
มันทำได้ไง เถียบแม่งเลยเจ้าแล้วไปโก้จับ ทำอย่างนั้นได้ไงวะ ไงดีทำไงดี ทำไงดี What the fuck วนอยู่นั่นแหละเอ้ยเบส
จะลอง
ออกมาไปเนี่ย
จะลองสับแบบสับไปสับมาดู เลี้ยงเหมือนฟีฟ่าอยู่เลี้ยงซ้ายขวาหลอกหลอกหลอก
มา เออ โอ้โหแม่งลงจับบอลปุ๊บอัดปั๊บเลย เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบส
ไปฉีกไปทางนู้นปะ
เอ้ยเย้ยมันตรงโกไปไหนวะ
เอ้า
โดนอ้าว <laughs> วิ่งวนอะไร
กด E ไปสไลด์ออกขวาใช่เมื่อกี้ โอ้โห
นี่เขายิงเลย
คืออยู่ตรงตัวนะแม่งเสือกสไลด์ไป
ไปไป ไปเบสโอ้ยโดนว่ะ เอา
โอ้โห
วัด นี่ วัด
ยิงแม่งเลย
เอ้ยยิงเหรอ เอ้ยเข้าไปโอ้ไม่เข้า
โอ้ไม่เข้า
หาโกด้วยหาโกด้วย ยิงอัด
เฮ้ย
<laughs> เกือบไม่โผล่เข้าประตู
ยิงโอ้โหมันสกัดได้
เฮ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้วโกอยู่ไหนนี่โดดเซฟ มันยิงเหรอหัวเรื่อง เข้ามือโก
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอามั่ง
<laughs> พุ่งไปไหน ไป
ยิงอัดแม่งเลย
หลอกยิงหลอกยิง ยิงมุมแคบเลยดู
ใครๆก็คิดว่าจะต้องยิงมุมนู้นใช่ไหม
เฮ้ย
วัดโอ้โหหลุดมานี่เลยโอ้โห
โอ
เอ้า
้
ง่ายเลยไหม
อะไรวะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
สิโอ้ส่งแม่นด้วย
ทำไมมันออกไปฝั่งนี้ทำไมกูออกเฉียงซ้ายแล้วมันไม่ไปเฉียงซ้ายวะ อุ้ย
เอ้า วัด
รู้แหละถ้าเกิดแม่งบางทีกดชิปวิ่งแล้วแม่งบอลแม่งหลุด control ไปเอง
เออ เหมือนชิปถ้าจะทำอะไรสักอย่างต้องเยียชิปวิ่งอ่ะคอยหันหน้าตรงก่อน ไปบิว
เฮ้ยเอาไปได้เฉย
โอ้ ย
โอ
อ้าโอ้โหโดนหลอกไปเลย
้ มันยิงง่ายเกินไปไหมเนี่ย
นั่นสิ โดนหลอก
คือถ้ากดซีนี่แม่งแบบอันนี้เลยนะ ค่อนข้างขี้โกงเลยเนี่ย อีกีตาตาแพ้นอนดีกว่าเออ
เออแพ้นอนดีกว่าแพ้นอน
เกมนี้แพ้ง่ายด้วยสิ
แพ้ก็ไวดี
ก็นอนไวไอ้เหี้ย เออเล่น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 
แน่แน่แน่ไอ้ยา โอ้โหเยี่ยมโดนสกัด โอ้โห
บอลหน่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่แตะบอลหรอกไอ้แต้มผมว่าไอ้
เฮ้ย
โอ้ย
นี่
เหี้ย แม่งทำเป็น double tap อย่างกับบาสไอ้เหี้ย
มีผนังให้ใช้อะ
เอ้าไอเบส
นี่
ได้ยิงเข้าเฉย
ไอ้อัดตัว
ไอ้เบสเหรอ
<laughs> โดนไอเบสเข้า
วีน อุ้ยไม่ถึง
ต้องจะเล่นหน่อยต้องจะเล่นหน่อย
อืม
เฮ้ย
กลาง ไอ้เหี้ยรอขับพ่อมึงแล้วให้กูยิงมั่ง
เฮ้ยบอลมาด้วย เบสยิง
<laughs> บอกไปแล้วว่ายิงดิ
โอ้
เออนั่นแหละเรียกว่าการหลอกเว้ย
สุดยอดสุดยอด
โหช้าช้าวัยรุ่นใจร้อน
หลอก กูดึงโกมันออกมามึงเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยนี่หลอกอ้าว
โอ้โหหลอก หลุดก็บอกไอ้เหี้ย
ได้คอนเทนต์แล้ว อาจจะไม่วิว
อัดตลอดอัดตลอด
อืม
เกมนี้ไม่ได้เฮ้ยหลุดแล้ว
คอนเทนต์ นี่โอ้แรงเกิน
มึงโดนไอ้เหี้ยเอ้ยโดน
ซ้ำ
นี่
อย่า
เอาเรื่อง
ต้องสไลด์ต้องสไลด์เชื่อ
นี่ยิง ยิงหนีมือโกนะเอ๊ะ ถ้ายิงตรงตัวอาจจะ รับได้ นี่ เฮ้ยนี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยใครตัดบอลใครตัดบอล
มันเข้าตีนพอดี
นี่ เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
นี่อ้าวรับได้พอดีครับ
โอเคโอเคเอาไปเอาไปเอาไป
ไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปใจเย็นใจเย็น
ตามตามตาม
ไป
กู
นุ่นไป เปิดให้บิว ไม่ยิงวัดยิงโอ้โหเบี้ยวไปเลย
<laughs>
ยิงเบี้ยวไปแล้วยิงติด
โอ้ยเหี้ยติด
ทีละทีละโอ้
โอ้ เวลาคิดมันช้าไปหน่อยวะ
เฮ้ยเดี๋ยว เออมันต้องแบบ กดให้ตรงให้เป๊ะถ้าไม่เป๊ะก็คือเบี้ยว อ่ะชิบหายละ
ไอ้ไอ้เหี้ยติดเหรอ
อืม อืมอืม
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
อุ้ย แน่แล้ว
อันแน่อันแน
ท่าอีกแล้วกด
่
Q ดูค้างไว้ไอ้กด control ค้างแล้วกด space bar เสร็จเรียบร้อย โล
ไป ไม่ใช่เลยด้วย
มอง
นี่เปิดมาเบ็ดโมงบ่
โอ้โหไม่ถึง
ไม่ต้องโมงก็ได้มั้งเนี่ยเตะอัดเลย
เออน่าจะวอลเล่ได้ เดี๋ยวเข้ามาตักเข้ามาหน่อย
โอ้โหนี่กะยิงเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ เออ ลองดู
ยิงไปเลย เออ โอ้ยยังได้อีก
เบ็ดโอ้โหไม่มีออกขวาเมื่อกี้ ตบิวไป โอ้ไม่ได้
โดดเข้าเท้าเขาพอดี
ออกขวาไปนั่นแหละ ขวาบิว อืมแรงไป
หลังมา
สับเขาล็อกสับเขาล็อกสับเขาล็อก
โอ้ย
เอ้ย
โอ้โห
ไม่ได้ผมคิด ไม่ทันนะเวลายิงเนี่ย
มันจะยิงหรือจะส่งดี
มันเล็งยากเลย ไม่มีเวลาคิดที่จะเล็ง
ไป ใส่โป้งไปเลย
เฮ้
ไปต่อ
ยชนะเว้ย
ไม่เอาไม่เล่นเกมมือเพื่อน
อืม